หน้ากากแบบที่ผมเลือก สวัสดีคุณ ผมทำตามคำแนะนำของคุณแล้วนะ จริงเหรอ นายไม่ได้จ้อจี้ใช่ไหม <laughs> จ้อจี้เหมือนหอยจ้อหรือเปล่า ไม่ใช่ อ้าว ไม่ใช่เหรอ แล้วมันคืออะไร หมายถึงการโกหกหลอกลวงอะไรทำนองนี้น่ะค่ะ ศัพท์แปลกๆไม่เคยได้ยิน ตอนนี้ก็ได้ยินแล้วไงคะ ว่าแต่ทำตามคำแนะนำของฉันแล้วจริงๆอะ จริงสิ ผมไม่จั๊กจี้ต่างหาก ผมไม่จั๊กจี้หรอกนะ จ้อจี้ต่างหาก นั่นแหละนั่นแหละ ผมตาม ผมทำตามคำแนะนำของคุณแล้วจริงๆนะ อืม อืม ว้าว ดีจังเลย เป็นยังไงบ้าง ก็ดีละมั้ง ทำไมดูไม่มั่นใจแบบนั้นล่ะ คนอื่นทำหน้าเหมือนเห็นผี เวลาผมเข้าไปคุยด้วย บางคนก็ถามกลับว่าผมเป็นใครหรือระบบขัดข้องหรือเปล่า มีอะไรตลกหรอ หรือว่าผมทำอะไรผิดไป ผมควรไปโรงพยาบาลไบโอไหม ไม่ต้องไปหรอก พวกนั้นก็แค่แปลกใจน่ะ แปลกใจที่อยู่ๆผมเปลี่ยนไปน่ะเหรอ ใช่ อีกหน่อยพวกเขาก็จะชินไปเอง ฉันดีใจนะที่นายกล้าเปลี่ยนแปลงตัวเอง ไหนเล่าซิว่าเกิดอะไรขึ้นบ้าง วันนี้ผมก็ลองสังเกตคนอื่นๆ แต่ก็ยังไม่กล้าเข้าไปทักใคร ก็เลยเริ่มจากเชฟผู้ช่วย เชฟผู้ช่วยผู้หญิงคนนั้นที่วิ่งหนีนายไปครั้งที่แล้วใช่ไหม ใช่ เธอสบตาผมด้วยระหว่างคุย และเพ่งสมาธิมาสนใจเธอให้มากขึ้นระหว่างทำอาหาร แล้วยังไงต่อ แล้วเธอก็ตัวสั่น บอกผมว่า บอกว่าผมชำเลืองมองเธอตลอดเวลาจนไม่กล้าทำอะไรเลย อ่า คิดแล้วเชียว ถือว่าเป็นก้าวแรกของการสานสัมพันธ์ จีหรอ จริงเหรอ มันจะดีขึ้นใช่ไหม ดี แต่นายไม่ต้องสนใจเธอบ่อยขนาดนั้น แค่ตามสมควร ฟังดูเข้าใจยากจัง ฉันว่าเธอก็คงสัมผัสได้ว่านายไม่ได้น่ากลัวอย่างที่คิด หวังว่าจะเป็นอย่างนั้นสักวันหนึ่ง เอาน่า ทีฉันยังเข้าใจนายเลย หรือว่าผมจะขอไอดีแชทจากคนอื่นๆมาลองคุยก่อนดี แล้วเวลาที่ผมคุยในแชทผมสบายใจกว่า ไม่ได้ สุดท้ายแล้วนายก็จะอยู่แต่ในโลกดิจิทัลน่ะสิ แล้วตัวตนนายจริงๆล่ะ เวลานายไปพบคนแปลกหน้า นายจะคุยกับเขาผ่านแชตยังไงล่ะ คงไม่มีใครที่ไหนติดต่อกับนายง่ายๆหรอกนะ จริงด้วย เออ หน้ากากอันใหม่ที่ฉันซื้อมาให้ได้ลองสวมดูหรือยัง ยังไม่ได้ลองเลยแฮะ แต่ละอันมัน ตอนแรกคิดว่าจะได้ภาพแบบใส่ชุดสีสดใสถอดแมส อันนี้น่าจะเป็นใส่แมส แต่ว่าไม่ใช่แมสสีดำแน่เลยอะ มันทำไม น่ารักจะตาย ก็คือมันน่ารักเกินจนผมไม่กล้าใช้ ไหนว่าจะเชื่อคำแนะนำของฉันไง ฉันว่าดีนายก็ต้องว่าดีสิ โอ๊ย ดีก็ดี นายต้องลองสวมมันตอนนี้เลย จะได้ชินๆ ได้ ผมกำลังลองสวมอยู่ เป็นยังไงบ้าง ส่งรูปมาให้ดูหน่อยสิ หา ผมว่าไม่เหมาะมั้ง มีอะไรที่ไม่เหมาะ เดี๋ยวพรุ่งนี้นายก็ต้องใส่มันมาทำงานแล้ว มันมีให้เลือกตั้งหลายอันนี่นา ผมจะใส่อันไหนดีล่ะ นี่นายจะให้ฉันเลือกให้จริงๆหรอ เออ แมวหลับตา กระต่ายสีชมพู หมาหน้าย่น เอาอันไหนดีอะ กระต่ายไหม ไม่ดีกว่าเดี๋ยวผมเลือกเอง เลือกได้แล้วส่งรูปมาให้ดูด้วย โซโลนายยังอยู่ไหมเนี่ย เงียบไปเลย โหลโหล ผมยังอยู่ ผมแค่กำลังนั่งทำใจ โอ๊ยไม่ต้องเครียดหรอก ส่งรูปมาเถอะนา ต้องสัญญาก่อนนะว่าจะไม่ขำอีก อืม ฉันสัญญา จริงนะ เอ๊ะ ทำไมไม่เชื่อใจฉันล่ะ ฉันเป็นผู้หวังดีซื้อหน้ากาก ไอ้ <laughs> เดี๋ยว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  อันใหม่มาให้นายเลยนะ งั้นก็ส่งรูปมาได้แล้ว เมื่อกี้มีให้เลือกหมาหน้าย่น แมวหลับตา แล้วก็กระต่าย <laughs> แต่ที่พูดมาอันนี้มันไม่มีเลยปะ ไม่มีในช้อยอะ สุดท้ายแล้วก็ไม่เห็นหน้าเต็มๆอยู่ดีเนาะ ว้าว นายเลือกลายหมีมาใส่เหรอเนี่ย ห้ามขำเด็ดขาดเลยนะ อืม น่ารัก สวมหน้ากากอื่นแล้วส่งมาให้ดูอีกทีสิ ไม่เอาแล้วนี่มันแกล้งกันชัดๆ เปล่าสักหน่อยฉันแค่หวังดีอยากรู้ว่ามันเข้ากับนายไหม เหมาะหรือไม่เหมาะแล้วมันจะทำไม ฉันจะได้ซื้อมาเพิ่มไง ไม่เอาแล้ว ฉันว่าคนต้องอยากรู้จักกับนาย เพราะนายเปลี่ยนหน้ากากแน่นอน คอนเฟิร์ม พรุ่งนี้ฉันจะตั้งตารอให้นายสวมหน้ากากหมีมาทำงานอยู่นะ แล้วผมเลือกอะไรได้ไหม มาเป็นเพลงเลย ขำผมอีกแล้วนะ ผมไปดีกว่า แล้วเจอกันใหม่ อย่าลืมหน้ากากหมีนะ เออ จบแบบ จบแบบ B ดีกว่า จบแบบ A ไม่ค่อยโอเค ที่แบบ A ไม่ค่อยโอเค เพราะว่า เวลาตอบจะต้องตอบแบบว่าทำร้ายจิตใจเชฟนิดนึง แต่ถ้าตอบแบบ B ที่ได้จบแบบ B ก็จะตอบแบบเห็นอกเห็นใจอะไรอย่างนี้